อย่างบางพื้นที่เนี่ยเนื้อที่ ห้าพัน กว่าไร่ที่เคยเป็นป่าที่สมบูรณ์
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเหลือเพียงหลักเนี่ยไม่ถึงพันไร่นะครับ
โอ้โห นะคะค่อนข้างน่าตกใจ
นะที่เหลือก็ถูกทำลายไปเยอะนะครับผมซึ่งป่าไม้นะครับก็ได้สนธิกำลังเจ้าหน้าที่กว่า
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ นายนะครับเข้าไปตรวจสอบพื้นที่สวนป่าบางขนุนนะครับแล้วก็ป่าสงวนแห่งชาติในท้องที่จังหวัดภูเก็ตพบว่ามีการกระทำผิดนะครับบุกรุกสวนป่าสร้างบ้านพักแล้วก็รวมถึงร้านอาหารครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นโอ้โหเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นายนะครับมี
ค่ะ
นายอำนาจสร้อยเกี่ยวนะครับผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สิบสอง สาขากระบี่นะครับมีนายสมชายจิตหลังผู้อำนวยการส่วนป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่านะครับมีนายเจริญปลอดชูแก้วรักษาการหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการยุทธการแก้ไขปัญหาวิกฤตป่าไม้ของชาตินะครับที่
ค่ะ
หก จังหวัดกระบี่ร่วมกันสนธิกำลังเจ้าหน้าที่นะครับจำนวนมากเลยอย่างที่เห็นนะครับไปตรวจสอบนะครับที่สวนป่าบางขนุนอำเภอถลางป่าสงวนแห่งชาติเทือกเขากำมะลานะครับแล้วก็ที่ป่าสงวนแห่งชาติเทือกเขานาคเกิดนะครับที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ ในงานนี้นะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สิบสอง นะคะ คุณอำนาจ ท่านก็บอกนะคะว่าสถานการณ์การบุกรุกพื้นที่ป่าไม้ในท้องที่ของจังหวัดภูเก็ตในปัจจุบันนี้นะคะ มีความรุนแรงมากขึ้นนะคะ มีการบุกรุกทำเส้นทาง แล้วก็เข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าโดยผิดกฎหมายอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งก็เป็นผลให้เกิดความเสียหายนะคะ ต่อพื้นที่ป่าไม้ แล้วก็ซึ่งเป็นทรัพยากรสำคัญของชาติด้วยนะคะ เป็นต้นเหตุเลยทีเดียวค่ะของความไม่สมดุลของธรรมชาติอย่างที่เราบอกไปก่อนหน้านี้นะคะ
ครับ อืม
จนเกิดเหตุภัยพิบัติรุนแรงหลายครั้งในอดีตที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
อย่างพื้นที่สวนป่าบางขนุนเนี่ยนะครับเดิมนะครับมีเขาเรียกว่ามีพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์เนี่ย ห้าพัน ไร่ด้วยกัน
ค่ะ
แต่ว่ามีการบุกรุกพื้นที่นะครับตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ย รวมแล้วนะครับสองร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
รายด้วยกันแล้วก็ได้มีการดำเนินคดีนะครับตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบันจำนวนหกสิบเก้า
ค่ะ
คดี
อืม
ทำให้มีพื้นที่สวนป่าที่สมบูรณ์เนี่ยตอนนี้คงเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ไร่เท่านั้นเอง
โอ้โห
จาก ห้าพัน ไร่ความสมบูรณ์ตอนนี้เหลือแค่
ค่ะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ไร่
โอ้โห น่าตกใจนะคะ
ครับครับ
เขาบอกว่ามีการยื่นขออนุญาตนะคะ ใช้พื้นที่ดังกล่าวเนี่ย คือมีอยู่ สาม ราย
ครับ
นะคะ ที่เป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าประเด็นแรกก็คือการก่อสร้างมัสยิดในเนื้อที่ประมาณ สิบเก้า ไร่เศษนะคะ
ครับ
และรวมไปถึงการขออนุญาตก่อสร้างกูโบนะคะ เนื้อที่ประมาณ สิบแปด ไร่เศษ แล้วก็การขออนุญาตก่อสร้างถนนของกรมทางหลวงอีกประมาณ สาม ไร่เศษ ซึ่งทั้งสามรายดังกล่าวเนี่ยนะคะ ทางป่าไม้เนี่ยไม่ได้อนุญาตให้มีการก่อสร้างโดยเด็ดขาดนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่าพื้นที่ที่ขอเนี่ยเป็นป่าพื้นที่ป่าที่สมบูรณ์นะคะ
อืม
แต่ถ้าเป็นพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมทางป่าป่าไม้นะคะ ก็จะไม่ขัดข้องแต่อย่างใดนะคะ
ครับ
แต่ยังไงก็ตามค่ะ
ครับ
ก็บอกว่าสำหรับการเข้าไปตรวจสอบสวนป่าบางขนุนในครั้งนี้นะคะ ก็พบว่ามีการบุกรุกการก่อสร้างบ้านพักนะคะ ไปเจอบ้านหลังหนึ่งนะคะสร้างอยู่บริเวณแนวเขตของ
ครับ
สวนป่าบางขนุนนะคะแต่ก็ไม่พบคนกระทำผิดนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปแจ้งความให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
หาตัวผู้กระทำผิดต่อไปค่ะ แล้วก็จะมีการปิดประกาศให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวนะคะ ภายใน สามสิบ วันด้วย ถ้าเกิดว่าไม่มีการทำการรื้อถอนทางเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการนะคะรื้อถอนตามมาตรา ยี่สิบห้า พรบป่าสงวนแห่งชาตินะคะ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ต่อไปค่ะ
ส่วนการเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเทือกเขากำมะลานะครับก็ยังไม่มีไม่พบการกระทำผิดนะครับแล้วก็การเข้าตรวจสอบป่าสงวนแห่งชาติเทือกเขานาคเกิดจับผู้กระทำผิดได้หนึ่งรายนะครับเป็นเจ้าของร้านอาหารซึ่งก็สร้างอยู่บริเวณริมถนนก่อนขึ้นก่อนถึงพระใหญ่นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ทั้งการเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมีการดำเนินการปฏิบัติการด้านจิตวิทยามวลชนนะครับประชาสัมพันธ์แล้วก็มีการปลูกฟื้นฟูสภาพป่าในพื้นที่ถูกบุกรุกด้วยนะครับรวมถึงมีการสร้างเครือข่ายภาคประชาชนในการช่วยกันป้องกันรักษาป่าแล้วก็แจ้งเบาะแสการกระทำผิดกฎหมายว่าด้วยป่าไม้กันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ